ปิดฉากลงไปอย่างสวยงามกับงานมหกรรมการท่องเที่ยวอาหารร้านเด็ดและแสงศิลป์จังหวัดยะลา ภายใต้ชื่อ A-WALK AWAKE @ เบตง by ร้านเด็ดแฟร์และได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 23-29 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา โดยได้จัดขึ้นบริเวณหอนาฬิกาเทศบาลเมืองเบตง ซึ่งถือเป็นแลนด์มาร์คของที่นี่ โดยงานนี้สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดยะลา ร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเป็นการส่งเสริมกิจกรรมการท่องเที่ยวที่หลากหลาย ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวให้หมุนเวียนในพื้นที่ เพราะทางจังหวัดต้องการสร้างอำเภอเบตงให้เป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวในภูมิภาคชายแดนใต้ และเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี มีทั้ง street art ภาพวาดจากวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ของเมืองเบตง street food ที่มีรสชาติและเอกลักษณ์เฉพาะตัวจากร้านอาหารมากกว่า 80 ร้าน รวมไปถึงการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นเมืองประยุกต์จากศิลปินชื่อดังที่มีให้ชมไม่ซ้ำกันในแต่ละวัน งานนี้ได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่รวมถึงนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ซึ่งบรรยากาศภายในงานก็คึกคักเลยทีเดียวละครับ
การส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดยะลา โดยเฉพาะที่อำเภอเบตงเนี่ยนำเอาอัตลักษณ์พื้นถิ่น โดยเฉพาะในเรื่องของอาหารที่มีอยู่ในอำเภอเบตงเอง ในจังหวัดยะลาและจังหวัดใกล้เคียงมาแสดงนะครับ แล้วก็จำหน่ายให้พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชิมอาหารรสจานเด็ดของอำเภอเบตงครับทำให้เห็นว่าการมาเที่ยวเบตงในจังหวัดยะลานั้นเรามีความปลอดภัย ประการนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด สร้างแรงดึงดูดสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนได้มาเที่ยวในจังหวัดยะลาและอำเภอเบตงครับ
ทางจังหวัดหวังว่ามหกรรมการท่องเที่ยวอาหารร้านเด็ดและแสงศิลป์จังหวัดยะลาในครั้งนี้ จะช่วยให้นักท่องเที่ยวได้รู้จักจังหวัดยะลามากขึ้น ทั้งในแง่ของการท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์ได้รู้จักร้านเด็ดเมนูดังของที่นี่มากขึ้น ซึ่งถือเป็นอีกทางหนึ่งในการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ช่วยเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยว และสร้างรายได้กับชุมชนในพื้นที่ แม้ที่นี่จะเป็นจังหวัดที่อยู่ทางใต้สุด แต่ก็มีดีไม่แพ้ใครครับ